สวัสดีครับ
นี้นะครับเอาละเอามาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับตอนนี้คุณโจบาทิตนะครับอยู่ในสายกับเราแล้ว
เอาไปคุยกับสมาคมเลยจะได้รับรู้กันไป
พี่โจครับ
ครับ
หนังสือที่ทางสมาคมจะยื่นไปถึงรัฐบาลอันนี้ตามข่าวอันนี้ลงตั้งแต่เมื่อวานแล้วในเพจ FA ซึ่งกระแสก็ดีพอสมควรเพราะว่าหลายคนอยากให้ฟุตบอลกลับมาเตะแล้วครับ
ครับ
หนังสือเนี่ยจะยื่นไปเพื่อ เขาเรียกว่าเป้าหมายเพื่ออะไรหนึ่งสองก็คือรายละเอียดที่ยื่นไปเนี่ย มีสาระสำคัญอะไรบ้างครับ
ครับก็ต้องชี้แจงครับว่าวันที่เรามีการประชุม สโมสรเมื่อวันที่ 4 เมษายนของไทยลีก
ครับ
1 กับ 2เรามีมติเอกฉันท์ว่าขอ ว่าจะกลับมาในเดือนกันยายนปีนี้นะครับ
ครับครับ
คราวนี้นั่นคือสิ่งที่ฝั่งของคนฟุตบอลและเราในวงการฟุตบอลเป็นคนคิด ว่าอาละกันยาจะกลับมาเล่นกันแต่อีกเชิงเราคือกีฬาที่ ต้องเรียกมวลชนเข้ามา
อืม
เยอะแยะเลยมีคนที่มาเกี่ยวข้องในสนามฟุตบอลเยอะมากนะครับซึ่งมันก็จะตรงข้ามกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้ที่เราควรจะมี
ใช่
social distancing นะครับดังนั้นหน้าที่ของเราคือต้องทำให้เป็นทางการว่าเราก็ต้องสอบถามและแจ้งให้ทางรัฐบาลทราบว่าหนึ่งเราจะกลับมาเดือนกันยานะกลับมากันยาถ้าสถานการณ์ดีขึ้น
ครับ อืม
มาตรการที่เราเตรียมไว้ถ้าเตะปิดเป็นแบบนี้เราก็จะมีคู่มือหรือมาตรการที่เราแนบไปด้วย
ครับ
นะครับถ้าไม่เตะเป็นแบบนี้เราก็ต้องแจ้งให้ทราบเพื่อให้กระทรวงที่เกี่ยวข้องเช่นกระทรวงสาธารณสุข
อืม อืม
กรมควบคุมโรคติดต่อหรือว่าแม้กระทั่ง จังหวัดต่างๆทราบว่ามันหากว่าจะต้องมีการแข่งขันเท่ากับมีการเคลื่อนย้ายคนละเพราะบอลฟุตบอลเหย้าและเยือนรวมถึงการเรียกคนมาชุมนุมกันมาเกี่ยวข้องกันเยอะเพราะมันคือการแข่งขัน
อืม อืม
ที่มีการเชียร์มีการ เกี่ยวข้องกับแฟนบอล
ครับ
จำนวนมากดังนั้นเราต้องแจ้งให้ทราบและขอ ความคิดเห็นด้วยแล้วก็ขอคำแนะนำด้วยไม่ใช่ว่าเราคิดไปว่าทำแบบนี้เดี๋ยวจะติดอย่างนั้นเดี๋ยวจะตรวจอย่างนี้แต่
อืม
ในเชิงของสาธารณสุขจริงๆหรือโรคระบาดจริงแล้วมันเพียงพอหรือยังมันยังมีความเสี่ยงหรือไม่การคัดกรองเราดีหรือยังนี่คือเป้าหมายครับคือเราทำมาตรการที่เราคิดเอาไว้ว่าถ้ากลับมาเตะได้
ครับ
เราอยากจะเตะแบบนี้ถ้าเป็นปิดเราจะมีมาตรการแบบนี้เพื่อให้ทางรัฐเนี่ยแนะนำเราด้วยเพราะเราไม่สามารถจะตอบอะไรได้ทุกอย่างในเกี่ยวกับโรคระบาดนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของโรคระบาดมันเป็นเรื่องที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์เท่านั้นที่จะตอบให้ได้ครับ
ครับ อืม อืม ครับ ครับ มีแผนหนึ่งแผนสองไหมครับแผนหนึ่งคือถ้าได้จะเป็นยังไงแผนสองก็ถ้าไม่ได้จะเป็นยังไงอย่างเงี้ย
ใช่ ครับก็แน่นอนมัน วันนี้สถานการณ์ไม่ปกติไม่มีใครตอบได้ว่ากันยายนคือ 100% นะครับนั่นคือมันคือการเตรียมการล่วงหน้าเพื่อให้ทุกคนมีเป้าหมายที่ผ่านมาคือพอเราเลื่อนจากกุมภาพันธ์มีนาแล้วทุกสโมสรมีความเดือดร้อนว่าแล้วเมื่อไหร่จะกลับมาเตะความชัดเจนเขาต้องมีไม่งั้นเขาก็ต้องแบกค่าใช้จ่ายไปเรื่อยๆดังนั้นวันนั้นจึงมีการตั้งเป้าไว้ว่าเป็นเป้าหมายที่อาจจะไกลนิดนึงแต่อย่างน้อยมีความรู้สึกว่ามีความเป็นไปได้ก็คือเดือนกันยายน
อ่าครับ อืม ใช่ ครับ
ดังนั้น อย่างที่บอกว่าแผนได้หรือไม่ได้เรายังตอบไม่ได้วันนี้มันไม่มีอะไร100% แม้กระทั่งกันยายนที่วางเอาไว้ก็ตาม
อืม เห็น ครับ เห็นตัวเลขผู้ป่วยลดลงเนี่ยมันทำให้สมาคมใจชื้นขึ้นมาครับเอ้ยโอ้โหอย่างนี้แววมันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ผมว่าทั้งวงการครับเพราะว่าวันนี้คือทุกส่วนที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอล ถ้าเห็นตัวเลขลดลงเนี่ย
อืม
มันหมายถึงความหวังและแสงสว่างว่ากันยายนที่เราวางเอาไว้หรือแผนที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยมันมีโอกาสกลับมาได้
ครับ
มากขึ้น
ครับ แล้วกลุ่มบางกลุ่มนะครับที่เขาแบบยกเลิกสัญญานะฟุตบอลไปแล้ววันเนี้ยมีข่าวรายวันเลยนะพี่โจยังไงดีอะครับ
ครับผม ครับเรื่องของสัญญา
ครับ
คนจ้างผู้จ้างผู้รับจ้างนะครับ
ครับ
อันนี้สถานการณ์นี้เราพูดกันในสถานการณ์ที่ไม่ปกติทั้งโลกและผมก็เชื่อว่าบริษัททุกห้างร้านไม่มีใครมีความมั่นคง
ครับ อืม
นะครับเราอยู่ในสถานการณ์ที่จะมาเรียกความมั่นคงมันเป็นไปไม่ได้
ครับ
นะครับทุกสโมสรก็คือบริษัทห้างร้านที่เขาก็มีค่าใช้จ่ายแล้วก็รายรับรายจ่ายดังนั้น
ครับ
เราก็ไม่ทราบว่า5 เดือน6 เดือน 7 เดือนเนี่ย ทุกสโมสรมีสายป่านหรือว่ามีกำลังมากแค่ไหนดังนั้นการตกลงกันระหว่างนักกีฬากับสโมสรไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงสัญญายืดไปให้จบจนจบฤดูกาลปีหน้าลดค่าใช้จ่ายในช่วง5
ครับ อืม
เดือนที่ไม่มีการแข่งขันหรือบางอันก็คือพัก นะฮะพักสัญญาอันนี้มันคือการตกลงและต้องยินยอมกันทั้งสองฝ่าย
ครับ
เพื่อให้พยุงให้สโมสรยังสามารถกลับมาแข่งขันฟุตบอลอาชีพได้เราไม่สามารถไปแทรกแซงได้แต่ว่าเจตนารมณ์ของการประชุมและแนวทางของทั้งฟีฟ่าเองและทั่วโลกเองคือไม่ได้ต้องการให้เกิดการยกเลิกนะครับแต่ต้องการให้เกิดการและยินยอมเพื่อให้พยุงไปด้วยกันครับ
ครับ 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 ผมถามนิดนึงอันนี้มีคนถามมาพอสมควรคือเรื่องนี้ครับตอนเนี้ยตอนสมาคมที่บอกว่าจะเลื่อนไปเป็นเดือนกันยาเนี่ยเหมือนจะเปิดปฏิทินการแข่งขันใหม่
ครับ
ก็คือจะใช้ schedule ใหม่ก็คือจะไปเริ่มเดือนกันยาในฤดูกาลถัดไปด้วยแต่ว่าถ้าสมมติว่าสถานการณ์มันกลับมาแข่งขันได้อะเอาสักแบบดีๆเลยคือสิงหาแล้วเตะให้จบภายในปีนี้ได้สมมติว่าทำได้นะครับอันนี้จะมีการขยับฤดูกาลใหม่ให้เป็นแบบที่วางแผนเอาไว้ตอนแรกไหมก็คือไปเริ่มกันยาเหมือนที่เคยประกาศเอาไว้ครับ
เหตุผลและมติที่มันมาที่กันยายนมันมีที่มาที่ไปนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เปิดประชุมแล้วก็ฟันไปที่เดือนกันยายนไม่ครับเรามีเหตุและผลว่าถ้าเริ่มสิงหาเกิดอะไรขึ้นถ้าสิงหาคุณต้องเริ่มซ้อมตั้งแต่
ครับ ครับ
มิถุนา
มิถุนาใช่
เพราะสมรรถภาพนักกีฬามัน4 วีคมันก็ได้ครับแต่จริงๆถ้า perfect กลับมา
ครับ
peak เลยเนี่ยมันคือ6 สัปดาห์ซึ่งสโมสรควรจะต้องกลับมาให้
อืมครับ
perfect ที่สุดดังนั้น
ครับ
มันก็ต้องถอยออกมา คราวนี้ถ้าเราเริ่มสิงหาเริ่มกันยาแล้วอยากให้ทุกอย่าง จบในสิ้นปีเหมือนเดิมนะครับ
อืม
ค่าเฉลี่ยการแข่งขันคือ3 แมตช์วันหนึ่ง ถามว่าสภาพของนักกีฬา
<laughs> ไม่ไหว
กับ
อืม
26 แมตช์ที่เหลือ ทุกๆ3วันทุกถ้วยทุกรายการทำได้หรือไม่ซึ่งสโมสรเขาก็ต้องมองในสภาพของความฟิตความพร้อมของนักกีฬาด้วย
ครับ อืม ครับครับ
ซึ่งนั่นคือที่มาว่าทำไมถึงให้ไปที่เดือนกันยายนแล้วทะลุ
อืม
ข้ามไปปีพฤษภาเดือนพฤษภาคมปีหน้าครับมันเป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นและเราก็
อืม
ใช้มัน
ให้เป็นโอกาส
แล้วก็ ให้เป็นโอกาสด้วยมันเป็นผลพลอยได้ที่ผ่านมาฟุตบอลไทยคือเรารู้สึกว่าเมื่อไหร่จะหนีฝนเมื่อไหร่จะเตะช่วงอากาศหนาว
ครับ อืม ครับ
อันนี้มันเป็นผลที่มันเกิดจากวิกฤตด้วยเราก็ถือว่ามันเป็นผลพลอยได้ที่ตามมาเป็นเรื่องบวกที่มันอยู่ที่เกิดขึ้นจากเรื่องลบในตอนนี้ครับ
อืมอืมโอเคขอบคุณมากครับพี่นง
นี่ถามก่อนผมจะถามว่า ถ้าสมมุติเราจะต้องเตะ3นัดที่3วันต่อ1นัด
ครับ ครับ
ทั้ง3ถ้วยถ้าเรา
ครับ
โละไปสักถ้วยหนึ่งอย่างลีกครับจะมีปัญหาไหม
ถ้าเราต้องเริ่มสิงหาคมนะครับเรา
อ่า
ครับ
มีความจำเป็นต้องลดถ้วยครับอันนี้ไม่สามารถคงไว้ทุกทั้ง3ถ้วยแน่นอนเพราะว่า
อ๋อยังไงก็ต้องยังไงก็
อันนี้
ปฏิทิน
ต้องโละ
เหลือต้องทิ้งถ้วยไปแน่นอนถ้าเริ่ม
อันนี้เรื่องถามกลับ
อืม
กันยาหรือสิงหา
กันอันทีนี้ถามกลับต่อไปอีกเรื่องสปอนเซอร์
ครับ
เขาจะว่ายังไงแต่คิดว่าเนี่ยจะทางสมาคมจะเจรจาได้ไหมคือ
ครับ ณตอนนี้ครับ
เราตัดสินใจได้แต่ว่าสปอนเซอร์เขาจะว่ายังไง
มันมีสองมุมครับที่เราเจรจากับสปอนเซอร์เพราะว่าการที่กลับมาเตะทุกๆ3วัน
อืมอืมอืม อืม
ทุกอาทิตย์เนี่ย
อืม
ถามว่าสปอนเซอร์ความต้องการของสปอนเซอร์แตกต่างกันบางคนอยากจะโฆษณาประชาสัมพันธ์บาง
อืม
อืม
คนอยากทำกิจกรรม
อืม
แต่ทำทุกกิจกรรมเพื่อการสิทธิประโยชน์ทุกๆ3วันเนี่ยมันก็อาจจะเยอะ
อืม
อืมอืม
แล้วก็แน่นแล้วก็ไม่ได้ผล
แน่นไปหน่อย ครับ
อืมอืม
ใช่ครับดังนั้นการที่เราเจรจาเขาการที่ยืดไปถึงพฤษภาคมเนี่ยสัญญาของ
ครับ
สปอนเซอร์ของสมาคมต่างๆก็จะเหมือนกับ roll เขาเรียก roll ข้ามไปด้วยนะครับเพราะว่าเราเซ็นกันแบบฤดูกาล
ครับ ครับ
อืม
นะครับก็ให้ข้ามไปได้ด้วยเพื่อสิทธิประโยชน์ของท่านยังอยู่ครบในทุกๆแมตช์นะครับ
อืม อ๋ออย่าง
อืม
ถ้าเราตัด
นั้นจะดีกว่าอืม
นะครับถ้าเราตัดเรายกเลิกเท่ากับว่าจำนวนแมตช์เหมือนละครนะครับเราละครเราไป
อืม อืม
on air ไม่ครบ
อ่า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 
แน่นอนเราก็เคลมหรือว่าวางบิลได้ไม่ครบเช่นเดียวกัน
อืมอืม
ผลกระทบกลับมาสู่สโมสรโดยตรงคือ
อืม
สมาคมไม่สามารถให้เงินสนับสนุน
อ่า
อะไรต่างๆได้ครบและสโมสรเองผมก็เข้าใจว่า
อ่า
ได้มีการทำสัญญากับสปอนเซอร์ของสโมสรเองตามจำนวนแมตช์
อืมอืม
ที่มีโอกาสจะได้เล่น
อืมอืม
อืม
อยู่แล้ว
อืม
ดัง
อืม
อืมอืม
นั้นมันจะกระทบเป็นโดมิโนครับถ้าเกิดเรามีการ
อ่าใช่ใช่ใช่
ไปเปลี่ยนแปลงจำนวนแมตช์หรือว่ารายการแข่งขัน
อืม
ครับ
อืมอืม
ครับโอเค
นั่นคือเป็นที่มาว่าทำไมถึงต้องข้ามปีไปเพราะว่ามัน
ไอ อ่า
อืม
ก็กระทบหลายอย่างแต่บางสโมสรก็แน่นอนถ้าเคยได้ยินข่าว2-3วันคือก็ไม่อยากข้ามไปก็มีครับ
อ่า ใช่ใช่ใช่
อืมมีมี
ก็มีว่า
อ่า
อยากจะจบเลยก็มีเพราะว่า
อืม
ใช่
บางสปอนเซอร์ก็ไม่ได้เซ็นกันแบบฤดูกาลอาจจะจบแค่เดือน
อืม ตุลาพฤศจิกาอ่า
ธันวาก็มีครับ
สัญญาไงสัญญานักฟุตบอลด้วย
ครับก็มี ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ครับ
อืม
เราก็ต้องมองในภาพรวมว่าความเสียหายจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราอัดทุกอย่าง
อืม
จนถึงถ้าเราเริ่มกันยาเราอัดทุกอย่างให้จบลงเนี่ย
อืม อืม
มันมีเรื่องของการแข่งขันก็คือสมรรถภาพนักกีฬา
อืมอืม
สภาพของนักกีฬาด้วย3 แมตช์
อืม
ครับ
แข่งทีเนี่ยเรายังไม่เคยเจอหนักๆ 26 แมตช์
อืม อืม
อัดเข้าไปในทุกๆ3วันเนี่ย
ใช่
แม้กระทั่งแฟนบอลเองก็ไม่รู้ว่าจะสามารถเข้าชมหรือติดตาม
ไม่มีตังค์มาดู
อืม
มันก็ค่อนข้างจะแน่นนะครับมันเป
ครับครับ
อืม็
นที่หลายมุมมองครับเรามีทั้งข้อดีข้อเสียเราก็อยากให้จบตามตารางเพื่อให้ทุกคนไม่ไปติดสัญญากับใครเช่น
อืม
ครับครับ
เดียวกัน
ถามคุณพาทิตย์ต่อ ตั้ง
ครับ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเดือนไอจะแข่งกันยาไปหมดพฤษภาอะไรก็แล้วแต่ หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเดือนกันยาคือจะต้องเปิดเลยทุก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 ครั้งไปใช่ไหมครับยืนหยัดแล้วใช่ไหม
หมายถึงว่าฤดูกาลเราจะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับใช่ครับเพราะถ้าเราได้กลับมาเดือนกันยาแล้วตารางทุกคน
อ่าใช่
happy ที่จบที่เดือนพฤษภาคราวนี้เราก็จะหยุดพักช่วงมิถุนากรกฎาแล้วก็กลับมาเตะ
อืม อืม
เริ่มประชาสัมพันธ์ต่างๆสิงหาแล้วก็กลับมาที่กันยายน
อืม
อืม
ใช่ครับ
โอเค
อืมอืมเพราะว่ามันคือตอนเนี้ยสโมสรเขาก็ต้องเปลี่ยนรูปแบบเรื่องการทำสัญญามันถึงมันต้องเยอะไงแต่ทีนี้
ครับ ปีงบประมาณของการขอผู้สนับสนุนต่างๆก็ต้องเปลี่ยนไป
อ่าใช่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 แล้วงบมันยังไม่ออกตรงไงครับ
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ลองเข้าใจป่ะคือ
ใช่ครับ
อืม
บางทีมันออกกันยาตุลาแล้วก็มันหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วสโมสรมันก็ต้องไปหาใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
คือบ้านเราเนี่ยมันมีอะไรอันนี้ที่ถามต่ออีกว่าแล้วโปรแกรมของ AFC นั่นหมายถึงว่าฟุตบอลลีกเอ้ยฟุตบอลใน AFC ครับ
ครับ
จะยังไงกับ AFC ครับ
ก็สำหรับการใช้ฤดูกาลแบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรของ AFC นะครับมันก็ในฝั่งตะวันตกเขาก็ใช้กันอยู่หมายถึงว่าตะวันออกกลางก็มีเพราะว่าเขาก็ปรับของเขาเป็นฤดูกาลแบบยุโรปอยู่แล้ว
ค่ะ อืม อืม
นะครับ
อืม
อืม
มันจะแปลกแค่ปีนี้เนี่ยว่าเราเอาแชมป์
นะ
ครึ่งฤดูกาลไปเล่นปีหน้า
อ่า
อ๋
อ่าอ่า
และ ในฤดูกาลของเรานี่แหละ
อ
อืม
2020 ที่ไปจบพฤษภาคนที่เป็นแชมป์เดือนพฤษภาคุณไปปี
อืม
ถัดไป
2022 ด้วย
อ่า
2022
ใช่เป็นฤดูกาลเดียวที่เราจะเอา
แชมป์หนึ่งแชมป์ภายในหนึ่งใช่แชมป์สองเลกภายใน
ผลเนี่ยไป 2 ปีเลย ใช่
อืม
หนึ่งปี
แต่หลังจากนั้นเมื่อเข้าสู่วงจรปกติแล้วคน
อืม
อืม
ที่เป็นแชมป์เดือนพฤษภาคือคุณเตรียมเพื่อไปแข่งปีหน้า
อ่าอ่าอ่า
อืมโอเค
นะครับ
อ่า
โอเคครับขอบคุณมากครับคุณพาทิตย์ครับ
ขอบคุณมากครับคุณมาที่
ยินดี
ขอบคุณมาก
ครับเดี๋
ครับยินดีครับพี่น้อง
ครับ
ยว
พี่เต๋อครับขอบคุณครับ
วันหลังต้องเชิญมา
น่ารักมาก
วันหลังต้องเชิญมาอีกเพราะว่าเดี๋ยวมันใกล้แข่ง
รู้เรื่องเลยนี่คนฟังนี่คือกระจ่างเลยนะ รู้เรื่องเลยแล้วไม่ต้องเถียงกันแล้วว่าจะแบบเอ้ยอะไรยังไงอะไรยังไงขอบคุณมากนะ
<laughs> ว่าจะเมื่อไหร่
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับโอกาสครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
เอาเลยครับ นะ
อ่ะชัดเจนไหม
คือมันต้องคุยคือหนึ่งต้องคุยกับเลขารองเลขาคนเหล่านี้แหละคือจะอยู่กับข้อมูล
อืม อืม อืม
แล้วก็เป็นคนตัดสินใจเพราะว่าเรื่องทั้งหมดก็ต้องยอมรับว่าทั้งเลขาทั้งผู้ช่วยทั้งคนที่ประชุมเนี่ยก็ต้องนำเสนอทางนายก
อืม
นายกเองท่านก็ต้องนำเรื่องนี้ ไปคุยไปเรียกประชุมไปอะไรเนี่ยเพื่อหาข้อยุติทั้งหมด
ใช่ นี่บอกเลยนะฤดูกาล
อืมอืม
2021 นะ กำไรชัดๆเลยเพราะว่าทีมแชมป์เลกแรก <laughs> จะได้เล่นแชมเปี้ยนลีกด้วยนะ
นั่นแหละ
นึกออกว่าแบบมันจะเป็นฤดูกาลที่ค่อนข้างแบบยิ้มเลยอะสำหรับคนที่ติดตามก็แล้วแต่มุมมองแต่ตัวผมนะผมรู้สึกว่าหลบฝนก็ดีส่วนหนึ่งแต่ว่าผมว่าฝนไทยเมืองไทยตกเยอะอยู่แล้วเดือนกันยาก็ยังตกอยู่
ใช่
เปิดสนามฝนตกเลยก็เยอะเละเหมือนกัน
ใช่แต่มันก็ดีในนี้แล้ววันนี้นะครับผมอยากจะบอกถึงสโมสรเลยเตรียมการไว้เถอะ คือตอนเนี้ย ระดับคนในสมาคมเนี่ยเริ่มบอกแล้วว่า พยายามหาหนทางหาวิธีการนั่นหมายความว่าเราก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าอย่าเมินเฉยว่าเฮ้ย มันบอกว่ากันยาก็ต้องกันยาไม่ใช่นะครับใจเย็นๆเอาก่อนเลยตอนนี้เพราะดูแล้ว
คือต่อให้กลับมาเตะเร็วยังไงอ่ะผมว่าสุดจริงๆเลยถ้าจะแบบเร็วที่สุดแล้วอ่ะ
อ่า
สมมุติว่ารัฐบาลบอกว่าอ่ะเดี๋ยวคุณเตะได้เลยพร้อมแล้วพร้อมให้แข่งแล้ว
อืม อืม
วันนี้ก็ต้องแจ้งเท่ากับว่าพฤษภามิถุนาคุณก็ต้องแจ้งสโมสรอยู่ดีเท่ากับว่า2เดือนเนี่ย
ถูกถูกถูก
คุณต้องใช้เวลาให้พวกเขาเตรียมทีม2เดือนคุณก็จะกลับมาเตะอย่างเร็วเลยคือกรกฎาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ากรกฎาสิงหาหรือว่ากันยาเนี่ยระยะเวลามันค่อนข้างใกล้เคียงกันอ่ะถ้าเตะสิงหากับกันยาอาจจะไม่ต่างกันแต่ถ้าเตะกรกฎากับกันยาอาจจะต่างกันแต่ว่าไม่มีทางที่จะเตะกรกฎา
ใช่ อืม ถูก ใช่
บอกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่มันตอบด้วยข้อมูลที่ชัดเจนแบบนี้แล้วเนี่ยมันทำให้เรามองเห็นว่าฟุตบอลไทยมันจะถึงการเปลี่ยนแปลงที่แบบเปลี่ยนแปลงจริงๆอ่ะเปลี่ยนแปลงแบบเปลี่ยนแปลงเลยจริงๆอ่ะตอนนี้นะครับ
แต่ผมจะมองไปถึงนู่นด้วยนะว่าเรื่องของอย่างที่เราคุยตะกี้เรื่องของงบประมาณเพราะแต่ละสโมสรเนี่ย บ้านเรา
อาจจะบางที่ไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกันฉะนั้นสิ่งที่ต้องย้ำถามคุณพาทิตย์ตะกี้คือว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยมันต้องกันยาตลอดใช่ไหมคือเราต้องประกาศให้มันชัดเจน
ใช่ ผมยกตัวอย่างทีมพี่นงที่พี่นงบอกคือทีมองค์กร
ถูกต้อง
ทีมที่มีบริษัทแม่ทีมที่มีอย่างเช่น
ถูก
ทหารต่างๆกองทัพต่างๆแล้วก็ทีมองค์กรแบบรัฐวิสาหกิจต่างๆ
อืมใช่ เออนี่แหละเนี่ย
ที่จะมีงบประมาณแบบว่าเดี๋ยวปีนี้เราจะจ่ายภายในปีนี้
ถูกถูกถูก
เขาคงไม่เบิ้ลจ่าย2ทีอ่ะ
ถูกต้อง
นึกออกไหม
ต้องเตรียมการคือต้องผมถึงบอกว่าอะไรก็ตามมันต้องมีความชัดเจนอันแรก่ที่ชัดเจนคือสมาคมต้องชัดเจนกับพวกสโมสรก่อนและสโมสรเองคือทุกวันนี้โอเคเราเป็นอาชีพก็จริงแต่บางสโมสรอย่างที่คุณบอกมันยังผูกขาดกันมันยังผูกเงื่อนกันโดนกันอยู่นะ
ใช อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้นก็รอดูนะครับแต่ว่าถือว่าเป็น
นิมิตหมายที่ดี
นิมิตหมายที่ดี
แล้วก็เตรียมการไว้เลยที่สำคัญคือช่วยสโมสรหน่อย